บาดทีนี้หั่นข้อยก็เลยถามลาว ยาย ยาย เป็นหยังสามีเจ้า อยู่ประมาณจัก 60 แหน่จักหน่อยนี่ล่ะ เพื่อนๆ พี่น้อง ลาวก็นั่ง ลาวว่าลาวนั่งถ่าสามีลาวอยู่คือกัน ว่าซั่น เพื่อนๆ พี่น้องจ้า ลาวมาตั้งแต่เช้าพุ้น ว่าซั่น เพื่อนๆ พี่น้อง ข้อยกะช่วงระยะเวลาที่รอแฟนข้อย มาลุนลาว ว่าซั่น ข้อยเลยสงสัยยาย เป็นหยังสามีข้อยคือได้เร็วกว่าสามีเจ้า ว่าซั่น เพื่อนๆ พี่น้อง สามีข้อยฮอดบ่ทันได้โดนอยู่ ฮอดคิวแล้ว เพื่อนๆ พี่น้อง คุณตา อันนี้ก็มาเว้าสู่หมู่สู่พวกฟัง ฮาๆ โจ๊กๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ กับทุกการรับชมค่ะ ไปกับประมาณ 3 โมงเช้านี่ล่ะ เมื่อวานนี้ ไปประมาณ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ไป แล้วบัดทีนี้หันเอกสารมาเอาไปยื่นโลด ว่าซั่น เพื่อนๆ ลาวบ่กดบัตรคิวค่ะ ลาวบ่กดบัตรคิว แบบนี้แม่นนั่งถ่าอยู่เบิดมื้อกะบ่ได้คิวเด้อ ตกใจอย่างใหญ่ ย่างเข้ามาหาสามีลาว คุณตา คุณตา ได้คิวเท่าใดจ้า กดบัตรคิวได้คิวเท่าใด คุณตาและคุณตา อันนี้ก็มาเว้าสู่หมู่สู่พวกฟัง ฮาๆ โจ๊กๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ กับทุกการรับชมค่ะ เป็นหยังเพิ่นมาลุนเพิ่นคือได้ เป็นหยังสามีสันมาก่อน เป็นหยังสามีสันคือนานแล้วแท้ ว่าซั่น เพื่อนๆ พี่น้อง เจ้าหน้าที่เลยตมีข้อยฮอดบ่ทันได้โดนอยู่ ฮอดคิวแล้ว เพื่อนๆ พี่น้อง อยู่ประมาณจัก 60 แหน่จักหน่อยนี่ล่ะ เพื่อนๆ พี่น้อง ลาวก็นั่ง ลาวว่าลาวนั่งถ่าสามีลาวอยู่คือกัน ว่าซั่น เพื่อนๆ พี่น้อง ข้อยเข้าไปนั่งอยู่หั่น นั่งเฮียงกับแม่ตู้นั่นล่ะ ลาวอายุทันได้ลงมาอยู่สามีข้อย ว่าซั่น ไปนั่งรอสามีข้อยโดนเติบ ข้อยเลยย่างขึ้นไป เพื่อนๆ พี่น้อง ลาวก็ย่างขึ้นมานำ ย่างขึ้นมานำกัน สาลาวหมดอายุ บัตรประชาชนลาวหมดอายุ ก็เลยติดตามเขาไปเป็นหมู่กัน ว่าซั่นเถาะ เพื่อนๆ พี่น้อง ไปจอดรถ จอดรถแล้วคือนานได้แท้ เฮ็ดแบบใด ลาวเลยตัดสินใจย่างไปถามเจ้าหน้าที่ เพื่อนๆ พี่น้อง เอกสารมาเอาไปยื่นโลด ว่าซั่น เพื่อนๆ ลาวบ่กดบัตรคิวค่ะ ลาวบ่กดบัตรคิว แบบนี้แม่นนั่งถ่าอยู่เบิดมื้อกะบ่ได้คิวเด้อ อยู่ประมาณจัก 60 แหน่จักหน่อยนี่ล่ะ เพื่อนๆ พี่น้อง ลาวก็นั่ง ลาวว่าลาวนั่งถ่าสามีลาวอยู่คือกัน ว่าซั่น เพื่อนๆ พี่น้อง ก็นั่งอยู่หั่นล่ะ นั่งอยู่หั่นล่ะ แล้วบัดทีนี้หั่น ข้อยเลยว่า เจ้ามาแต่โดนปานใดแล้วล่ะยาย มาแต่เช้าๆ พุ้น ว่าซั่น เพื่อนๆ พี่น้อง ทักทายเพื่อนๆสวัสดีพี่น้องเมื่อวานนี้ ไปอำเภอไปธุระอำเภอกับสามีเพื่อนๆพี่น้องบัตรประชาชน ทักทายเพื่อนๆสวัสดีพี่น้องเมื่อวานนี้ ไปอำเภอไปธุระอำเภอกับสามีเพื่อนๆพี่น้องบัตรประชาชน นั่งเล่นอยู่นำกันกับเราเลยนั่งคุยกัน ถ้าเจ้าหน้าที่เอิ้นเจ้าหน้าที่ก็บ่เอิ้นเลาจักเทื่อเพื่อนๆพี่น้องถ้าเอิ้นเจ้าหน้าที่เอิ้น เราไปย่างไปถามเจ้าหน้าที่ บาดที่นี่หัน เราเลยย่างเข้าไป ขอโทษเด้อค่ะหัวหน้า ให้ยายขอถามเนี่ย มารุ่นเล่าว่าซั่นก็เลยสงสัยยาย เป็นหยังสามีข่อยคือได้เร็วกว่าสามีเจ้าว่าซั่นเพื่อนๆพี่น้อง บาดที่นี่หันข่อยก็เลยถามเลายายยาย เป็นหยังสามีเจ้าไปย่างไปถามเจ้าหน้าที่ บาดที่นี่หัน เราเลยย่างเข้าไป ขอโทษเด้อค่ะหัวหน้า ให้ยายขอถามเนี่ย เป็นหยังเพิ่นมารุ่นเพิ่นคือได้เป็นหยังสามีสันมาก่อนเป็นหยังสามีสันคือนานแล้วแท้ว่าซั่นเพื่อนๆพี่น้องเจ้าหน้าที่เลยโต้คือนานได้แท้ เฮ็ดแบบใดเราเลยตัดสินใจ ย่างไปถามเจ้าหน้าที่เพื่อนๆพี่น้อง <laughs> หลังจากฮอดคิวเราแล้วเราได้คิวแล้วได้เข้าไปสแกนลายนิ้วมือ ได้เข้าไปสิถ่ายรูปแล้วเพื่อนๆพี่น้องจ๋าเล่าหั่นน่ะ มารุ่นเล่าว่าซั่นก็เลยสงสัยยาย เป็นหยังสามีข่อยคือได้เร็วกว่าสามีเจ้าว่าซั่นเพื่อนๆพี่น้องข่อยเข้าไปนั่งอยู่หั่นนั่งเฮียงกับ แม่ตู้นั่นล่ะเราอายุเราหมดอายุ บัตรประชาชนเราหมดอายุก็เลยติดตามเข้าไปเป็นหมู่กันว่าซั่นเถาะเพื่อนๆพี่น้องไปจอดรถ จอดรถสามีข่อย ฮอดบ่ทันได้โดนอยู่ฮอดคิวแล้วเพื่อนๆพี่น้อง นั่งเล่นอยู่นำกันกับเราเลยนั่งคุยกัน ถ้าเจ้าหน้าที่เอิ้นเจ้าหน้าที่ก็บ่เอิ้นเลาจักเทื่อเพื่อนๆพี่น้องถ้าเอิ้นเจ้าหน้าที่เอิ้น จ้า เรามาตั้งแต่เช้าพุ้นว่าซั่นเพื่อนๆพี่น้องข่อยก็ ช่วงระยะเวลาที่รอแฟนข่อย เจ้าคือนานได้แท้ เฮ็ดแบบใดเราเลยตัดสินใจ ย่างไปถามเจ้าหน้าที่เพื่อนๆพี่น้อง <laughs> ข่อยเข้าไปนั่งอยู่หั่นนั่งเฮียงกับ แม่ตู้นั่นล่ะเราอายุจ้า สามีเราก็นั่งท่าอยู่หั่นล่ะถือเอกสารนั่งรออยู่ เพื่อนๆพี่น้องจ๋าสามีข่อยถ่ายรูปแล้วแล้วก็เลยมานั่งเล่นอยู่นำกันอยู่ใกล้ๆศาลาหม้องนั่งพักเพื่อนๆพี่น้องข่อยก็ไปนั่งท่าแฟนข่อยอยู่หั่นให้เพิ่นไปกดบัตรคิว เพื่อนๆพี่น้องจ๋าข่อยเป็นหยังเพิ่นมารุ่นเพิ่นคือได้เป็นหยังสามีสันมาก่อนเป็นหยังสามีสันคือนานแล้วแท้ว่าซั่นเพื่อนๆพี่น้องเจ้าหน้าที่เลยโต้ว่าเอามีฮอดการกดบัตรคิวพุ่นบ่พ่อก็นึกว่ามันได้เอกเอาคือนานได้แท้ เฮ็ดแบบใด ลาวเลยตัดสินใจย่างไปถามเจ้าหน้าที่ เพื่อนๆ พี่น้อง <laughs> จ้ะ สามีลาวก็นั่งถ่าอยู่หั่นล่ะ ถือเอกสารนั่งรออยู่ เพื่อนๆ พี่น้องจ้า สามีข้อยถ่ายรูปแล้วแล้วก็เลยมานั่งเล่นอยู่นำกัน เป็นหยังเพิ่นมาลุนเพิ่นคือได้ เป็นหยังสามีฉันมาก่อน เป็นหยังสามีฉันคือนานแล้วแท้ ว่าซั่น เพื่อนๆ พี่น้อง เจ้าหน้าที่เลย ลาวหมดอายุ บัตรประชาชนลาวหมดอายุ ก็เลยติดตามเขาไปเป็นหมู่กัน ว่าซั่นเถาะ เพื่อนๆ พี่น้อง ไปจอดรถ จอดรถ ทันได้ลงมาอยู่สามีข้อย ว่าซั่น ไปนั่งรอสามีข้อยโดนเติบ ข้อยเลยย่างขึ้นไป เพื่อนๆ พี่น้อง ลาวก็ย่างขึ้นมานำ ย่างขึ้นมานำกัน บาดทีนี้หั่นข้อยก็เลยถามลาว ยาย ยาย เป็นหยังสามีใจว่า เอ้า มีฮอดการกดบัตรคิวพุ้นบ่ พ่อก็นึกว่ามันได้เอก นั่งเล่นอยู่นำกันกับลาว เลยนั่งคุยกัน ถ้าเจ้าหน้าที่เอิ้น เจ้าหน้าที่ก็บ่เอิ้นลาวจักเทื่อ เพื่อนๆ พี่น้อง ถ้าเอิ้นเจ้าหน้าที่เอิ้น นั่งเล่นอยู่นำกันกับลาว เลยนั่งคุยกัน ถ้าเจ้าหน้าที่เอิ้น เจ้าหน้าที่ก็บ่เอิ้นลาวจักเทื่อ เพื่อนๆ พี่น้อง ถ้าเอิ้นเจ้าหน้าที่เอิ้น น้องจ๋า ฮอดคิวลาวแล้ว ลาวได้คิวแล้ว ได้เข้าไปสแกนลายนิ้วมือ ได้เข้าไปสิถ่ายรูปแล้ว เพื่อนๆ พี่น้องจ๋า ลาวหั่นนะ ลาวหมดอายุ บัตรประชาชนลาวหมดอายุ ก็เลยติดตามเขาไปเป็นหมู่กัน ว่าซั่นเถาะ เพื่อนๆ พี่น้อง ไปจอดรถ จอดรถ ลาวไปย่างไปถามเจ้าหน้าที่ บาดทีนี้หั่น ลาวเลยย่างเข้าไป ขอโทษเด้อค่ะ หัวหน้า ให้ยายขอถามแหน่ เป็นหยังเพิ่นมาลุนเพิ่นคือได้ เป็นหยังสามีฉันมาก่อน เป็นหยังสามีฉันคือนานแล้วแท้ ว่าซั่น เพื่อนๆ พี่น้อง เจ้าหน้าที่เลยก็นั่งอยู่หั่นล่ะ นั่งอยู่หั่นล่ะ แล้วบัดทีนี้หั่น ข้อยเลยว่า เจ้ามาแต่โดนปานใดแล้วล่ะยาย มาแต่เช้าๆ พุ้น ว่าซั่น เพื่อนๆ พี่น้อง หลังจากฮอดคิวลาวแล้ว ลาวได้คิวแล้ว ได้เข้าไปสแกนลายนิ้วมือ ได้เข้าไปสิถ่ายรูปแล้ว เพื่อนๆ พี่น้องจ๋า ลาวหั่นนะ นั่งเล่นอยู่นำกันกับลาว เลยนั่งคุยกัน ถ้าเจ้าหน้าที่เอิ้น เจ้าหน้าที่ก็บ่เอิ้นลาวจักเทื่อ เพื่อนๆ พี่น้อง ถ้าเอิ้นเจ้าหน้าที่เอิ้น ลาวหมดอายุ บัตรประชาชนลาวหมดอายุ ก็เลยติดตามเขาไปเป็นหมู่กัน ว่าซั่นเถาะ เพื่อนๆ พี่น้อง ไปจอดรถ จอดรถ เจ้าคือนานได้แท้ เฮ็ดแบบใด ลาวเลยตัดสินใจย่างไปถามเจ้าหน้าที่ เพื่อนๆ พี่น้อง <laughs> หลังจากฮอดคิวลาวแล้ว ลาวได้คิวแล้ว ได้เข้าไปสแกนลายนิ้วมือ ได้เข้าไปสิถ่ายรูปแล้ว เพื่อนๆ พี่น้องจ๋า ลาวหั่นนะ ลาวไปย่างไปถามเจ้าหน้าที่ บาดทีนี้หั่น ลาวเลยย่างเข้าไป ขอโทษเด้อค่ะ หัวหน้า ให้ยายขอถามแหน่ ลาวหมดอายุ บัตรประชาชนลาวหมดอายุ ก็เลยติดตามเขาไปเป็นหมู่กันว่าซั่นเถาะ เพื่อนๆ พี่น้อง ไปจอดรถ จอดรถ ข้อยเข้าไปนั่งอยู่หั่น นั่งเฮียงกับแม่ตู้นั่นล่ะ ลาวอายุ บาดทีนี้หั่น ข้อยก็เลยถามลาว ยาย ยาย เป็นหยังสามีเจ้า ไปย่างไปถามเจ้าหน้าที่ บาดทีนี้หั่น ลาวเลยย่างเข้าไป ขอโทษเด้อค่ะ หัวหน้า ให้ยายขอถามแหน่จ้า ลาวมาตั้งแต่เช้าพุ้นว่าซั่น เพื่อนๆ พี่น้อง ข้อยกะช่วงระยะเวลาที่รอแฟนข้อย อยู่ใกล้ๆ ศาลาหม่องนั่งพัก เพื่อนๆ พี่น้อง ข้อยก็ไปนั่งถ่าแฟนข้อยอยู่หั่น ให้เพิ่นไปกดบัตรคิว เพื่อนๆ พี่น้องจ้า ข้อยเข้าไปนั่งอยู่หั่น นั่งเฮียงกับแม่ตู้นั่นล่ะ ลาวอายุ ข้อยเข้าไปนั่งอยู่หั่น นั่งเฮียงกับแม่ตู้นั่นล่ะ ลาวอายุจ้า ฮอดคิวลาวแล้ว ลาวได้คิวแล้ว ได้เข้าไปสแกนลายนิ้วมือ ได้เข้าไปสิถ่ายรูปแล้ว เพื่อนๆ พี่น้องจ้า ลาวหั่นน่ะ